อืออ่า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 หลังจาก part ที่แล้วเนี่ยเอออ่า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 ผมก็ได้ทำการใช้อาเซอุสไปตบเด็กในเซิร์ฟใช่ไหมแต่ว่า part นี้เนี่ย จะใช้เป็น God of Magikarp หรือว่าคอยคิงทองยักษ์นั่นเองเออมันอาจจะดูเป็นคอยคิงปกติครับ แต่มันไม่ใช่คอยคิงปกติ เพราะว่าสิ่งนี้ยังไงล่ะ แท้แด เป็นคอยคิงที่แบบว่าโคตรเทพเจ้าคอยคิงใช่แล้วครับ วันนี้เนี่ยผมจะทำทรงเป็นใช้อาเซอุสไปท้าคนอื่นเขาหนึ่งหนึ่งครับ แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ย ผมมี God of Magikarp ซุกไว้อยู่จะเป็นยังไงต้องไปชมกันแล้วล่ะครับ ตอนเนี้ยเออโอเค โอเคไหนๆก็ไหนๆละ เราต้องทำการล่อเหยื่อก่อนครับ อยากลองทีมอาเซอุสหน่อยครับ มาลองกับผมหน่อย ปะโอเค โดน God of Magikarp ดูว่าเทพเจ้าคอยคิงของผมสอยแน่ เห็นไหมผมบอกในคลิปก่อนๆว่าคอยคิงเนี่ยเป็นโปเกมอนที่เก่งที่สุดในโลก เป็นไงล่ะครับ ของจริง เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยเนี่ยอลิสอลิสมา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 โอเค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  อี พี ที โอเค accept โอเค มามาผมจะไม่ให้เขากดตัว U เพื่อดูโปเกมอนข้างในของผมนะ จะเป็นการท้าปาโปเกมอนท้าสู้เลย โอเคมามามา โอเคฝั่งตรงข้ามส่งเป็นไคริวมาก่อนฮะอะ โอเค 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 มาแล้วครับตอนนี้ คู่แรกของผมก็เป็นการ battle ระหว่าง ระหว่างชาโดกับแฮมตุงครับ เราจัดการซุกมาจิคาไว้เป็นตัวที่สอง จากนั้นเนี่ย เรากดทำการท้าสู้ไปเลยครับ โอเคฝั่งตรงข้ามส่งเป็นเฟอร์ราทอนออกมาครับ เฟอร์ราทอนเนี่ยคงไม่รู้เป็นโปเกมอนอะไรดังนั้น Water Spout ไปโอเค ชัดเจนเลยครับ เป็นโปเกมอนธาตุพืชกูโดนสอยแน่ชิบหาย Earthquake ไปครับ โอเคย่ำกระหม่อม เฮ้ยฝั่งตรงข้ามอะไรอะลิซี่เหรอหว่านเมล็ดมาแบบนี้ชิบหายแล้วเพื่อนทำไงดีอะโอ้โห โอ้โหโหดไปเย็นเค แล้วก็แดนแล้วทำการ buff หน่อยละเฮ้ย โอ้ตายเลย โอ้โหชิบหายแล้วครับทำไงดีทำไงดีอ๋ออ๋อรู้แล้ว God of Magikarp ยังไงล่ะ เอออ่าอ่าอ่าเป็นโปเกมอนธาตุพืชใช่ไหมงั้นจัดการไอพันสอยไปก่อนเลยทีหนึ่งเปี้ยง โอเค วูบครับโอเค จุ่มกองล่างมะม่วงเรียบร้อยครับ ตัวแรกครับตัวมามามาตัวต่อไป โอเคอาเซอุนาตาเปลี่ยนไป คอยคิงโกง ไม่เป็นไรเราจัดการไอพันอีกรอบเปี้ยงฮ่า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  อ่างงอะดิเชื่อผมจะใช้อาเซนามาดิคิดผิดแล้วน้อง ไอพันมันน้ำแข็งไปเลยคอยคิงคอยคิงมีหมัดด้วย เปี้ยง เปี้ยง Dynamax Dynamax Invasion โอเค จมดิน โอเค วูบเป็นที่เรียบร้อยอีกศพหนึ่งครับมาที่ศพต่อมาเขาจะส่งมาเป็นตัวอะไรไคโอก้าเหรอครับ ใช้เป็น Earth Power ไปพลังแห่งดิน โอ้โห จุ่มดินอีกแล้วฮัลโหลพี่สเมียเกิลอีกแล้วเหรอครับ เราใช้เป็นเอ่อ Low Kick เตะตัดขาไหม ไม่เอาเราใช้เป็น Earth Power เรียบร้อย ฝันดีครับน้อง ตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรครับ อืม อุ้ย เอ่อไคริวไคริวแพ้ธาตุน้ำแข็ง เราจัดการหมัดสายฟ้าฮุกเข้าซ้ายไป จะปิดท้ายด้วยซาเคียน ซาเคียนเรา เอ่อ Low Kick ไปนะเตะตัดขา เปี้ยง โอเค เรียบร้อย มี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 อีกสักคนปะครับ
A few minutes later.
โอเค ดูเหมือนว่าตอนนี้ยังไม่มีคนมาเพิ่มครับผมเอาไว้เดี๋ยวเรารอดึกๆกว่านี้เดี๋ยวผมจะทำการเข้าเกมใหม่อีกรอบมาทำการสังหารใหม่แล้วกันเอาก็เอาบาจิครับตัวนี้ของผมเนี่ยไปเกียนกันต่อดีกว่าครับผมเดี๋ยวเย็นๆเจอกัน มาครับเรากลับเข้ามาในเกมอีกครั้งตอนนั้นก็ตอนนี้ห่างกันประมาณชั่วโมงหนึ่งมั้งคนเข้ามาเพิ่มอีกประมาณสิบกว่าคนกันก็ได้เวลา คนเยอะขึ้นแล้ว หาคนหนึ่งหนึ่งด้วยครับ โอ้โห แล้วก็อยากลองทีมก็มาดิ ก็มาดิ มีไหนมีใครอยากจะใส่ เฮ้ย เฮ้ยอยากอยากจะใส่เหรอ ก็มาดิ ก็มา เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้เป็นการแข่งแบบหนึ่งหนึ่งเหรอ งั้นได้ ผมส่งไปแค่ตัวเดียวก็ได้ เอาดิ เอาดิ อันนี้อะไรอะเดนเน่เหรอ ไอพัน เปี้ยง ตาย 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 <laughs> โดนอีกแล้ว มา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  โดนไปแล้วหนึ่ง โดนต้มไปแล้วหนึ่งคน สปาว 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 ใครอยากใส่มา เออ นี่แหละครับ ตอนนี้คนเยอะขึ้นแล้วก็มาแล้วครับเหยื่อหนึ่งตัวอย่างตะกี้นี้จะมีเพิ่มอีกไหม เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยลูกธนูปริศนา เฮ้ย ไอ้เหี้ย กูไม่โดนยิงได้ไง เฮ้ยมันจะมีเปล่าวะ โอ้ หา เอ้ย มามามาเอ้ย อันนี้อะไรเนี่ย เอ้ย จะพาสู้อีกเหรอ ไม่เอาแล้วดิ ไม่เอาแล้วดิ หาคน สู้ด้วย ครับ อ่า มาดิ
<laughs> Yeah, boy.
เอ้ย ไอ้นี่ท้ายนี่สู้ดีกว่าวะเฮ้ย อ้าว เทพทั้งทีมอย่างนี้ ขอลองสู้หน่อยน้อง อุ้ย master ยศใหญ่ด้วยว่ะเคสเค คุณยุกซี่ มาดิครับ ปิดท้ายด้วยคุณยุกซี่เลยคราวนี้ มาดิครับ เราเปิดก่อนด้วยอาเซอุท่าเลยไม่รู้เขาเปิดก่อนมาด้วยกิ้งกือดำ กิ้งกือดำเลควาซ่าสีดำเหรอ เฮ้ยเฮียใช้นี่เลควาซ่า Water Spout ไป โอเค เราเสือกมาด้วย Earthquake ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับ ไม่เป็นไรเราใช้ Dragon Dance buff ก่อนทีหนึ่ง โอเค ฝั่งตรงข้ามอาเซอุสเนี่ย ก็ได้ทำการใช้ Dragon Dance ไปแล้วส่วนกิ้งกือดำโอ้โห Dragon Dance มาล่วงลงไปจุ่มดินเลยครับ ดังนั้นอย่างนั้นเราเปลี่ยนตัวกันสักหน่อยหนึ่งแล้วกัน เปลี่ยนออกมาเป็นอาเซอุสธาตุนี้บ้างธาตุเหล็กครับผม ตัวนี้ Iron Head ไป โอ้ยโหม่งไม่เข้าเลยเชี่ยโหดไป โอ้โห เอาเฮ้ยมันตายได้ไงเนี่ย มันตายได้ไงเนี่ยขบงเข้านี่ว่ะเฮ้ยตัวมากาดอนเย็นเคไม่เป็นเราเอา Iron Head ไปโอ้โหโดนส่วนทีเดียวตายเรางั้นเราใช้เป็นอาเซอุสตัวนี้แล้วกันอาเซอุสธาตุน้ำครับใช้ท่า Whirlpool เป็นท่าชนะทางหรือเปล่าวะใช่แหละเนาะไปครับใช้ธาตุน้ำใส่กราดอนชนะทางแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์โอเค Whirlpool ไม่ติดเฉยเลยโอเคเราใช้เป็น Perish Song ไปแล้วนะ ปึ๊บฝั่งนู้นใช้เป็น Eruption มาครับผมยังไม่ตายแล้วตอนนี้เลขกราดอนขึ้นแล้วครับว่าอีกสาม turn สาม turn ยังไงฝั่งตรงข้ามชาร์จมาครับเออแล้วจากนั้นเราก็ recover สู้ recover ไม่ทันครับเราใช้เป็นก็เอามาจิครับคอยคิงกันเทพไปโอเคมาแล้วครับคอยคิงของเราใช้เป็น Earth Power เอ้าเฮ้ยการมันหมอบเฉยคืออะไรอาจารย์ เฮ้ยการมันพับตัด ก็มาเซอร์ในอัสเซอร์ในอัสงั้นก็ไอพันไปเอ้ย เฮ้ย คอยคิงตบเทพทุกตัว เป็นไปได้ โอ้โหอะไรเนี่ยเอเทอร์เนตัสบุเกนไดนาหรือไก่ฟ้าไก่ฟ้ามาไอพันเฮ้ย เฮียของจริง บอกแล้วคอยคิงเป็นโปเกมอนที่เก่งที่สุดในโลก หมาหมาดาบสายเคียนฝั่งตรงข้ามจะเป็นหมาโง่เรา Earth Power เฮ้ย เชี่ยโหดไป เฮ้ยเป็นไปได้ไงวะคาริเล็กครับผมเป็นการผสมร่างระหว่างแกรสเทียกับคาตัวเฮียอะไรคาริเล็กเหรอรวมเป็นคาริเล็กใช่คาริเล็กขี่ม้างั้นก็ไอพันไปครับเฮ้ย โอ้โห โหดไปคอยคิงตบหมดทีม เชนเค บอกแล้วว่าคอยคิงเป็นโปเกมอนที่เก่งที่สุดในโลกบ้าอะไรวะ เออ God of Magikarp เป็นไงล่ะเจอคอยคิงเข้าไปโอ้โหเป็นไงกันบ้างครับเป็นไงวันนี้ตกไปหลายรายเลยมีเหยื่อหลายคนมากเลยโอ้โห เป็นไงบ้างครับชอบกันไหมครับสำหรับคลิปนี้โอเคสำหรับคลิปหน้าเนี่ยอยากให้ผมลองเกรียนเด็กอะไรในเซิร์ฟอีกก็อย่าลืมเข้ามาเอ้ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมซึ่งถ้าหากว่าใครอยากจะเล่น Server นี้หรืออยากจะโดนผมเกรียนหรืออยากจะมาทำการเล่นกับเพื่อนๆในเซิร์ฟทั้งหมดเนี่ยก็อย่าลืม Server Pixelmon Saieiw ครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีคนใน Discord กว่า หนึ่งพันสองร้อย คนแล้วนะโอเคครับเอาเป็นว่าถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดติดตามให้ผมครบหนึ่งแสน sub และเป็นกำลังใจให้ก๊อตก๊อตมาออฟมาจิคาของผมด้วยโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย see you.